อาโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะสำหรับในส่วนของคลิปนี้เนาะเราเนี่ยมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox เองนะคะเป็นอย่างใน map ที่มีชื่อว่า Project XXL นั่นเองสำหรับในส่วนของคลิปนี้นะก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนะ
อะฮิอะฮิอะ
อ่าใช่แล้วทุกคนก็คือมาอยู่กันในทาง map Project XXL กันซึ่ง map นี้เนี่ยถ้าใครติดตามเราตั้งแต่ช่วงปลายๆแบบปีที่แล้วนะคะก็จะรู้ว่า map นี้เคยเปิดมาให้เล่นแล้วครั้งหนึ่ง ซึ่งในตอนนี้ทาง map เขาเนี่ยก็ได้ทำการกลับมาเปิดให้เล่นอีกครั้ง พร้อมกับมาในเวอร์ชัน XXL นะคะทุกคนก็ในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะลองมาเล่นดูละกันว่าในคลิปนี้ทาง map เขาจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างเนาะแล้วก็ในส่วนของระบบของเกมจะเป็นยังไงกันบ้างนั่นเองนะคะหลังจากที่ทาง map เขาเนี่ยก็ไม่ได้อัปเดตมาเป็นหลายปีเลยนะแต่ว่าก่อนจะเข้าไปชมกันนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub แล้วก็กดกระดิ่งด้วยเนาะเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะสลิ Discord เนี่ยอยู่ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลย ส่วนคลิปวิดีโอนี้ต้องบอกเอาไว้อย่างหนึ่งคือเหมือนเออจะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะคะ เสียงมันอาจจะเหมือนแบบแปลกๆไปก็ขออภัยด้วยแล้วกันเนาะอ่ะโอเค อันนี้คือเข้ามาครั้งแรกนะคะ ก็จะมีเป็นระบบแต่งตัวนะคะคล้ายๆกับช่วงปีที่แล้วเลยนะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันมีระบบแต่งตัวแบบนี้ด้วยอ่ะก็จะมีปรับเป็นพวกตรงปากนะคะ skin color color เปลี่ยนได้หมดเลยเนาะอะไรแบบนี้นะคะ สีพงสีผมอ่ะขอใช้เวลาสักครู่นึงในการแต่งตัวแล้วกันนะ
Meanwhile.
โอเค มาแต่งตัวไปประมาณนี้ละกันนะคะทุกคนก็คือหน้าแบบยิ้มสะแยะแบบนี้แหละ มาแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยไปทำการเริ่มเล่นกัน อันนี้คืออยู่ในเซิร์ฟเวอร์หลักนะคะ ก็ความมันเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นั่นแหละนะ มาเดี๋ยวเรามาลองดูกันซิถ้า map ของเขาเนี่ยมันจะมีเวอร์ชัน Project XL นะคะ กับอีกเวอร์ชันหนึ่งที่เออน่าจะเป็นผู้สร้างเดียวกันมั้งนะที่เป็นแนวสไตล์ Dragon Ball เนาะ แต่ว่าคราวนี้มันก็กลับมากันอีกครั้งหนึ่งอะไรครับเนี่ย Expand Universe อาร์ พี จี Early Access to Devil Fruit Early Access to Magic Battle Mage Origins อาร์ พี จี อันนี้เป็นพวกผลปีศาจนะคะสามารถสวิชได้ตลอดเวลาอ่ะฮะ แล้วก็ Advanced Magic Mutation Later Obtain Permanent Exclusive Lore-Based Content อันนี้มันเป็นเหมือนจักรวาลนะคะ จะมีฝั่ง Expand Universe กับ Battle Mage Origins อาร์ พี จี อ่าแล้วเลือกอันนี้ละกันนะคะ ซึ่งก็ โอเค ในส่วนของการเข้ามาครั้งแรกนะคะ ก็เหมือนจะเป็นการสุ่มเผ่านะคะคล้ายๆกับการสุ่มเผ่าใน Dragon Ball อันหนึ่งที่เราเคยรีวิวไป ซึ่งตัวละครของเราเนี่ยก็เป็นสีชมพูแบบสีชมพูจ๋าเลยนะคะ ซึ่ง setting อ่ะขอดูก่อน มีระบบ Fast Mode นะคะ ขอปรับก่อนละกัน เพราะว่าคอมเราค่อนข้าง lag เออ มี Redo Character ได้นะคะอ่ะซ่อนพงซ่อนผม ปิดเสียงเพลงอะไรแบบนี้นะคะ ก็ปิดเอาไว้ ค่า stat นะคะ ก็เหมือน โอ้โห คิดถึงช่วงแบบสมัยก่อนมากๆนะคะ ที่ทางแบบยังเป็นอย่างนี้อยู่ จะมีเป็นการค่า stat นะคะ ไม่ว่าจะเป็น strength magic weapon แล้วก็ defense ในส่วนของอันนี้เป็น อี คิว item นะคะ ก็จะมีตั้งแต่พวกชุดโกง ชุดเกราะกางเกง accessory นะคะ แล้วก็มี player stat นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลปีศาจนะคะ การต่อสู้ ส่วนอันนี้จะเป็นที่เก็บ item storage แล้วก็เก็บพุ่งผลอะไรอย่างนี้เนาะ ผลปีศาจอะไรแบบนั้นนะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นพวก potential อะไรแบบนี้ ส่วนร้านค้าก็มีให้เติมแบบนี้เลย มีระบบ Join Party ด้วยนะคะ แล้วก็ Treasure Hunt มีระบบการล่ากล่องของขวัญกล่องสมบัติด้วยนะคุณผู้ชม แล้วก็จะมีเป็นคล้ายกับยศนะคะ ชื่อเลือด แล้วก็ค่าที่เรามีอยู่นะคะ มีหมัดไม้อันนึงเป็น skill E นั่นเอง โอ้โห จะใช้ค่ามา มาจอย มาจอยนะ ทุกคนก็อ่านผิดขออภัยด้วยละกัน กดในส่วนของ Control เป็นการวิ่งนะคะ Q เป็นการ dash เดี๋ยวขอลองสำรวจ map ก่อน map เนี่ยมันไม่เหมือนเดิมนะคะ อันนี้มีขายเป็นพวกเอ่อชุดเกราะขนสัตว์นะคะ ชุดเกราะขนนกปะอ่ะแล้วก็มีชุดเกราะกางเกงอะไรอย่างนี้ อันนี้เป็นชุดสูทนะคะแฟนซี อันนี้เป็นอะไรเอ่ย มีอาวุธคาตานะนะคะ ให้เราซื้อเนาะอันนี้ อันนี้ก็ค่อนข้างไม่แย่เท่าไหร่ โอเค อันนี้ก็จะมีเป็นระบบฟาร์ม map ของเขานะคะ มันมีเป็นระบบอันนี้ปะถุงกล่องของขวัญนะทุกคน ถ้าถึงสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีถุงกล่องของขวัญเพื่อที่เป็นการสุ่ม item นั่นเองนะคะ ว่าเราเนี่ยจะได้อะไรมา ไม่ชัวร์นะว่า map นี้เนี่ยมียังมีไอ้เจ้าตัวระบบถุงของขวัญอยู่หรือเปล่านะคะทุกคน โอเคก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปลองรับ quest ดูกันเลยดีกว่า มันมีลูกศรตรงฝั่งนู้นด้วยนะคะ อันนี้คือ set spawn location ที่หนึ่ง set spawn ตรงนี้ก่อน Do you want to make island แน่นอน โอเค Spawn Location มีระบบ Set Spawn Point แล้วก็ Quest เราต้องไปรับ Quest ที่ตรงนี้ใช่ไหม Quest Board จะอยู่ตรงนี้นะคะคุณผู้ชมก็คือทำการกำจัดพวก bandit สิบตัว อ่ะ ก็เป็น Quest level แรกกดที่ป้ายประกาศ แล้วมันจะมีเครื่องหมาย question mark นะคะในการโจมตีศัตรูอยู่ มานี่ดิ มานี่ดิ เออเดี๋ยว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 นะ ใจเย็นใจเย็น เรา not enough ค่ามาจอยนะคะยังมีค่านี้ไม่พอเหรอ ตัว F ป้องกัน แสดงว่ามันต้องมีการชาร์จค่าอันนี้ด้วยหรือเปล่า อ๋อ นี่ไง ตัว G นะคะ เป็นการชาร์จค่าพลังอันนี้ อ๋อ ตัว G ตัว G โอเค มา ตีดิ นี่ในการตีแต่ละครั้งนะคะ จะใช้ค่ามาจอยนะ เขาเรียกค่ามาจอยนะทุกคน นี่เรียบร้อย อย่าลืมชาร์จด้วยตัว G เรียบร้อยฮะโอ้เยอะเยอะเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นนิดนึงนะคะ G ชาร์จ แล้วก็แป๊บนึงชึบมาค่าไม่พอ ไม่พอ ค่าไม่พอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชาร์จก่อน โอเค อันนี้เต็ม max เต็ม max บอกเลยว่าโหดจัดตายไปหนึ่งตัว อืม มาดิ ก็มาดิครับ อือหือวิฟาร์มมันอยู่นะ ถือว่าฟาร์มมันอยู่นะคะทุกคน โอเค อาจจะวิ่งไปอีกรอบหนึ่งชื่อ quest ตายแล้วไม่เออไอ้เจ้าตัว quest เนี่ยถ้าตายแล้วไม่หายด้วยนะ แล้วก็คนอื่นไปตีแล้ว quest เรา มันจะได้ไหมเนี่ย เหมือนคนอื่นจะช่วยเราตีไม่ได้นะคะ โอ้โห เสียดายเลย เอาจริงก็ฟาร์มยากอยู่เหมือนกันนะทุกคน อ่าในส่วนของระบบขอดูกันหน่อยละกันนะ จะมีเป็นตัวระบบปาบูด้วยตรงนี้นะคะ สามารถกดคลิกได้ map เขาดูแบบคุณภาพมากกว่าเดิมมากๆนะสำหรับเวอร์ชัน Project XXL นะทุกคน อย่างเวอร์ชันแรกที่เราเล่นเลยเนี่ยจะเป็นเวอร์ชันที่มีพลังผลปีศาจนะคะ แล้วก็จะมีเป็นพลังอื่นๆแฝงอยู่ด้วยเนาะ แล้วก็พอมาถัดมาไม่ชัวร์ว่าใช่หรือเปล่านะ มันเป็นภาคของที่มันมีเป็นพลังวันดราก้อนบอลอะไรแบบนั้นนะคะ แล้วก็มาตอนนี้ก็เหมือนจะกลับมาในช่วงวันพีซอีกเช่นเคยนะ ซึ่งจักรวาลแบบนี้อันนี้ไม่ชัวร์เลยว่ามันเป็นมายังไงนะคะ ซึ่งถ้าข้อมูลผิดพลาดเนี่ยขออภัยด้วย หรือว่าถ้าใครมีข้อมูลแนะนำเกี่ยวกับแบบนี้ก็สามารถมาบอกกันได้นะคะ แต่ว่าเราเห็นอะไรบางอย่างแล้ว อันนี้คือกล่องของขวัญนะคะ มันไม่ใช่กล่องของขวัญสิเขาเรียกว่าหีบสมบัติ ซึ่งเมื่อเรากดคลิกกดเก็บได้จะได้มาเป็นตัว หนึ่งร้อยสี่สิบ silver นะคะ หรือว่าเป็นเงินนั่นเองนะคะในการซื้อ โอ้โห หนึ่งร้อยสี่สิบ เลยเหรอ ก็ค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ โอเค อ่ะ อันนี้อู้มีอีก มีอีกแป๊บนึง dash ไปก่อนนี่ระบบการฟาร์มเงินเขาก็มีเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เดินไปชนได้เงินสุ่มด้วยนะคะสำหรับเงิน silver มีอีกไหมเออ มีอีกปะน่าจะมีอีกเนาะ ข้างบนนี้มีอะไรอีกไหมฮะ เก็บโปะได้นะ แล้วก็จะมีเป็น เอ็น พี ซี นะคะ ตาม map ด้วยก็สามารถกดคุยดูเนื้อเรื่องรงเนื้อเรื่องราวของทาง map เขาได้นะคะไปเดี๋ยวเราไปลองสำรวจที่เกาะอื่นดูกันบ้างนะคะจะเป็นเกาะแรก เฮ้ย เฮ้ย มันมีถุง ทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้ผู้ชายคนนี้เขาแบบมีไอ้นี่เขาเรียกว่าเป็นถุงสีน้ำตาลนะคะทุกคนที่คล้ายๆกับของช่วงเกมเปิดใหม่เลยอะเออถุงมันจะเป็นถุงหน้าตาแบบนั้นนะคะนั่นก็คือถุงที่จะทำการสุ่มฮะเดอ๋อ นี่ค่ะทุกคนคือในส่วนของหีบสมบัติมันมีโอกาสนะคะได้ถุงมาด้วยนี่ มันกลับมาอีกครั้งนึงแล้ว ซึ่งเราจะได้มาเป็น Let's Cool Let's Cool Beanie กินได้ปะนี่เปิดได้สิ หมวกเราเลเวลยังเลเวลน้อยอยู่หรอ เรายังเลเวลน้อยอยู่นะคะ ตอนนี้เราเลเวลหนึ่งเท่านั้นเอง งั้นเดี๋ยวเราต้องเอาของเนี่ยไปเก็บนะคะที่ตรง stat แล้วก็ item storage back นี่ กดอ่าเก็บได้นะคะ เหมือนเดิมเลย เออโอเค วิธีการฟาร์มคือหาหีบสมบัติก่อนนะคะ เพื่อที่มีโอกาสสุ่มได้ถุงเจ้าตัวของการสุ่มอีกทีหนึ่งอ่าอันนี้เป็นวิธีการหา item นะของทาง map นั่นไงเจอแล้วอีกอันหนึ่งดูดิ จะได้ไหมไม่ได้ อันนี้ได้มาเป็นเงินนะคะทุกคน โอเคอุ้ย map เขาก็ไม่ได้ฟาร์มยากอย่างที่คิดนะเนี่ย แต่มันก็มีโอกาสสุ่มมากกว่าเดิมนะคะไปสำรวจกันต่อเผื่อมีหีบสมบัติอีก หีบสมบัติมันก็เกิดเรื่อยๆนะคะทุกคน อันนี้มีปะแถวนี้เหมือนจะไม่มีหีบสมบัติแล้วแฮะ เดี๋ยวเราต้องไปฟาร์มให้จนถึงเลเวลสิบก่อนนะคุณผู้ชมงั้นเดี๋ยวเราไปฟาร์มให้ถึงเลเวลสิบก่อนดีกว่าเนาะ มันจะได้รู้ว่าวิธีการสุ่มหาไอเทมจากถุงสีน้ำตาล มันจะได้อะไรมานะคะอุ้ยทุกคนนี่ในการฟาร์มเหมือนจะมีโอกาสได้ในส่วนของไอเทมด้วยนะทุกคน อย่างเช่นเมื่อกี้เราแบบฟาร์มอยู่ดีๆแล้วของมันเด้งใส่ตัวเดี๋ยวลองดูดิ นี่ โอ้โห เวลสามเวลสี่ตอนนี้มาเป็นอะไรครับเนี่ย เวลสิบนะคะ เป็น leggings หรือว่ากางเกงอ่าโอเค โอเค ก่อนอื่นเดี๋ยวเก็บก่อน นี่ค่ะทุกคนคุณได้ของมาเยอะมากๆอะสำหรับการฟาร์มมีโอกาสนะคะ ได้จากตัวพวกมอนพวกนี้ด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปรับ quest เพิ่มเติมก่อน แล้วก็เดี๋ยวฟาร์มไปเรื่อยๆจนถึงเลเวลสิบนะคะ มาดูกันว่าไอ้ของที่อยู่ในถุงเนี่ย มันหน้าตาเป็นยังไงกันบ้างนั่นเอง
One hour later.
โอเค ทุกคนในตอนนี้นะคะ เราก็เลเวลสิบนะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการลองใช้ไอ้เจ้าตัวไอเทมดูนะคะ ว่าเออเราเนี่ยได้อะไรมาบ้างนะคะคุณผู้ชมหลังจากที่ไปฟาร์มมาเนาะก็คือได้มาหลายอย่างอยู่เลย ก็เก็บไว้ในตรงไอ้เจ้าตัวนี้เลยนะคะ อันแรกเลย Let's Cool นะคะ ทุกคนเป็นหัวกะโหลกสีแดงเป็นอันนี้ด้วย Forest นะคะ เป็นหมวกลองดูสิกดใช้งานนะคะ เราเลเวลถึงแล้วนี่เป็นไงโคตรเท่เลย แต่ว่าอาวุธเนี่ยยังไม่มีนะ ต่อไปเป็นแรงลัง Bandit Boots นะคะ เป็นรองเท้าเนาะเดี๋ยวลองดูสิเลเวลสิบเหมือนกัน ลองดู นี่ฮะ โอ้โหโอ้โหโคตรหล่อเท่นะ ต่อไปเป็นเจ้าตัวผ้าคลุมของโจรนะคะทุกคน ซึ่งผ้าคลุมของโจรเวลสิบเหมือนกัน ซึ่งจะทำการบวกค่า defense ยี่สิบเนาะ นี่เอาไว้ตรง accessory หนึ่งนี่ โอ้โห ยังกับโจรจริงๆนะเนี่ย แล้วก็ Bandit Belt นะคะ อันสุดท้ายเป็นบวก สิบ Def เหมือนกันนะคะ คุณผู้ชมก็กดใช้งานเป็น accessory ไว้อันที่สอง โอ้โห มันจะเฟี้ยวไปไหมครับ คุณผู้ชมดูดิ อย่างเท่เลยนะคะ ส่วน Fancy Boom Fancy Boost เนี่ย เราสามารถได้รับจากการใช้ silver แพงมากๆนะคะ ประมาณ สามพันหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้ฟาร์มยากอะไรเท่าไหร่นะคะ อันนี้เป็นวิธีการเล่นคร่าวๆนะคะของทางแบบ Project X X X L นะคะทุกคนก็ถือว่าสนุกมากๆนะคะคิดถึงวันๆแบบโอ้โหเมื่อหลายปีก่อนเลยที่ทางแบบนี้เขาเพิ่งเปิดใหม่ๆเลยนะโอเคทุกคนแล้วก็ทุกคนอย่าลืมนะคะว่าในตอนนี้ทางแบบเขาเนี่ยก็ได้มีเป็นที่ระบบ ฟาร์ม boat หรือว่าเรือนั่นเอง ซึ่งเราสามารถฟาร์มได้สี่ สามเรือนะคะขออภัยก็จะมี Rowboat Sailboat แล้วก็ Caravel นะคะ ซึ่งเรือฟรีจะหน้าตาแบบนี้เลยอขอลองดูหน่อยเถอะขอลองดูหน่อยนะ เรือฟรีนะคะเดี๋ยวต้องนั่งหลังสุดในการควบคุมนี่นี่คือเรือฟรีนะคะ แล้วมันจะมีจุดหมายตรงนู้นจุดหนึ่งเนาะอุ้ยตรงนู้นก็มีว่ะ Blue Sea นะคะ ทะเลสีน้ำเงินแต่ลองดูก่อน หน้าตาเรือก็ไม่แย่นะเนี่ย ดู โอ้โหโคตรบอกเลยว่าแบบนี้เนี่ยยังไงก็ฟาร์มแน่นอนนะคะ ช่วงที่เราเล่นแบบนี้ก็คือฟาร์มกันอย่างหนักนะคะ ดูซิว่าแบบนี้จะฟาร์มกันนานขนาดไหนกันเชียว ใครที่อยากจะลองเล่นแบบนี้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ map เอาไว้ที่ใต้ description ละกันเนาะมาเดี๋ยวเรามาลองดูเรือเอ่อเจ้าตัวเกาะนี้ก่อนสุดท้ายละกันก่อนจบคลิปละกันนะคะ ว่าหน้าตามันเป็นยังไงเนาะนี่มาถึงกันแล้วนะคะทุกคนเกาะนี้คือเกาะ Oldham Village นะคะเกาะ Oldham Village ไหนลองดูสิ มีอะไรบ้างอ่ะในส่วนของเจ้าตัวนี้นะทุกคนก็ต้องบอกเอาไว้เลยว่าทาง map เขาก็มีเกาะอื่นๆด้วยเช่นกันอย่างเช่นเกาะนี้เนี่ยจะมาเป็นในรูปแบบของธีมตัวอะไรเอ่ยเป็นโอ้ย Black Black Cat Pirate นะคะ เป็นเหล่าโจรสลัดซะแล้วอ๋อเอาเรื่อง ส่วนอันนี้ก็จะมีเป็น quest บอกเหมือนกัน ตรงจุดนี้มีหีบสมบัติไหม คิดว่ามีนะคะ แล้วก็อันนี้มีเป็นสินค้าขายอย่างอื่นด้วยนะ โอ้โห มันเอาเรื่องจริงๆว่ะแบบนี้ทุกคน แถวนี้มีกล่องของขวัญอะไรปะแถวนี้พอมีแบบมีหีบอะไรไหมเดี๋ยวลองรู้ฟาร์มดูก่อน อันนี้มีบอสนะคะโอเค ก็เอาไว้รีวิวไว้ประมาณนี้ละกันใครที่อยากจะเห็นเราเล่นแบบนี้อีกก็สามารถพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ตอนนี้คลิปก็อัดมานานแล้วก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้เอาไว้ละกันนะคะ ส่วนคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะทุกคน ส่วนวันนี้ก็ต้องขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อนละกันเนาะเอาไว้เจอกันนะคะในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะคะผม